เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกับสำนักงานศาลปกครองภูเก็ต จัดโครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดี จากคำวินิจฉัยของศาลปกครอง ให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน โดยสำนักงานศาลปกครองภูเก็ต ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ในหัวข้อ คดีปกครองเกี่ยวกับบุคลากรส่วนท้องถิ่น ด้วยหวังที่จะเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ แก่คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองป่าตอง ในเรื่องที่เกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครอง หลักปฏิบัติราชการที่ดี บทบาทหน้าที่ของศาลปกครอง รวมทั้งการใช้สิทธิทางศาลในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพได้อย่างถูกต้อง ซึ่งโครงการในครั้งนี้ได้รับเกียรติจาก นายชำนาญปริบาล ตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองภูเก็ต เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ คดีปกครองเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่สำนักงานศาลปกครองภูเก็ต ได้เห็นความสำคัญและให้เกียรติมาจัดโครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดี จากคำวินิจฉัยของศาลปกครอง ให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน ของสำนักงานศาลปกครองภูเก็ต ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 หัวข้อคดีปกครองเกี่ยวกับบุคลากรส่วนท้องถิ่น ในวันนี้ โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้แก่ ผู้บริหาร และบุคลากรของเทศบาลเมืองป่าตอง ซึ่งโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครอง แนวทางปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัยของศาลปกครอง ดังนั้น จึงถือเป็นโอกาสอันดียิ่งสำหรับบุคลากรทุกคน ที่มีโอกาสเข้าร่วมโครงการในวันนี้ เนื่องจากโครงการดังกล่าวมีความสำคัญ และจะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ อันเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหน้าที่ของศาลปกครอง หลักกฎหมายปกครอง การอำนวยความยุติธรรมทางปกครอง และสามารถคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของตนได้อย่างถูกต้อง